เรื่องราวธรรมดาธรรมดาอย่างนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปไหว้พระในวันฟ้าใส มันจะซ่อนรหัสเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไว้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เรากำลังดูเอกสารที่บันทึกเหตุการณ์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นในเมืองดานัง ประเทศเวียดนามวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เป็นเรื่องของนักศึกษาชาวลาวกลุ่มหนึ่ง ที่ตัดสินใจใช้เวลาในวันแดดออกวันแรกหลังพายุฝนอันยาวนาน ไปไหว้พระที่วัดตามบ่าว ภารกิจของเราวันนี้คือการถอดรหัสว่า การไปเยือนที่ดูเรียบง่ายครั้งนี้ มันสะท้อนภาพอะไรที่ใหญ่กว่านั้น ทั้งในมุมของนักศึกษาเอง ของวัดแล้วก็
ใช่เลยครับ คือมันเป็นสายใยที่มองไม่เห็นระหว่างชุมชนเลยนะ สิ่งที่น่าทึ่งคือเหตุการณ์นี้ไม่ได้ถูกจัดฉากขึ้น มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมาก และพอเรามองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ย มันเผยให้เห็นว่าศรัทธากับประเพณีที่นักศึกษาหนุ่มสาวกลุ่มนี้นำติดตัวมาจากบ้านเกิด มันกลายเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ยังไงในต่างแดน
อืม
มันไม่ใช่การไปเที่ยววัด แต่การยืนยันตัวตนและสร้างชุมชนในรูปแบบที่น่าสนใจมากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย เอกสารฉายภาพให้เราเห็นชัดมาก คือเมืองดานังวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แต่สิ่งที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากคือการเน้นเรื่องสภาพอากาศ
ใช่ครับ
ว่านี่เป็นวันแดดจ้าวันแรก หลังจากที่เมืองเจอทั้งฝนทั้งพายุมานาน มันให้ความรู้สึกเหมือนการปลดปล่อย การเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องอากาศนี่สำคัญกว่าที่คิดนะครับ มันสร้างแรงจูงใจที่ทรงพลังมาก
ยังไงหรอคะ
ลองนึกภาพนักศึกษาที่อาจจะอุดอูอยู่ในหอพักมาหลายวัน พอฟ้าเปิดปุ๊บ สิ่งแรกที่พวกเขาเลือกทำไม่ใช่การไปช้อปปิ้งหรือไปเที่ยวห้าง
อ๋อ
แต่คือการรวมตัวกันไปวัด มันบอกเราทันทีเลยว่าสำหรับพวกเขาแล้วการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ
เป็นที่พึ่งทางใจ
ใช่ครับ เป็นเหมือนสมอที่ยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้เวลาอยู่ไกลบ้าน
พอพวกเขาไปถึงวัดที่นั่นก็ไม่ได้มีแค่พระเวียดนามนะคะ
อืม
เอกสารบอกว่าคนที่มาต้อนรับเลยเนี่ยคือเจ้าอาวาสพระมหาเถระ ทิกฟับเฮี้ยว ซึ่งประวัติท่านไม่ธรรมดาเลย
ครับ
เพราะท่านมีตำแหน่งในสมาคมมิตรภาพเวียดนามลาวด้วย
โอ้โห
แสดงว่าท่านคุ้นเคยกับการทำงานเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองชาติอยู่แล้ว แต่จุดที่ทำให้ต้องหยุดอ่านเลยคือ ที่นั่นมีพระภิกษุชาวไทยอยู่ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดพลิกผันที่ทำให้เรื่องราวธรรมดาธรรมดากลายเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย พระภิกษุชาวไทยท่านนี้คือ พระอาจารย์คิษดาสิงห์แจ่ม ท่านมาจำพรรษาและปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้เป็นปีที่สองแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ลองวาดภาพตามนะครับ เรามีนักศึกษาชาวลาวอยู่ในวัดเวียดนาม
ค่ะ
ได้รับการต้อนรับจากเจ้าอาวาสเวียดนามผู้ทำงานด้านมิตรภาพสองชาติ และกำลังจะได้รับฟังธรรมจากพระชาวไทย
โอ้โห
นี่มันคือภาพจำลองขนาดจิ๋วของความเชื่อมโยงทางพุทธศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้าเลยครับ
มันเหมือนเป็นศูนย์รวมของภูมิภาคเลยนะคะ แล้วสิ่งที่เชื่อมคนทั้งสามชาติที่ไม่ใช่ภาษาพูดเข้าด้วยกันคืออะไรคะ
ในเอกสารบอกว่าพระอาจารย์คิสดาได้นำสวดมนต์เป็นภาษาบาลี
ภาษาบาลี
ถูกต้องครับ พอพูดถึงภาษาบาลีหลายคนอาจจะนึกถึงแค่บทสวดที่ฟังไม่เข้าใจ แต่ในบริบทนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นภาษากลางทางจิตวิญญาณเลยครับ
อ๋อ
มันเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมของพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่ทั้งคนไทยและก็คนลาวคุ้นเคยกันดี แม้ว่าภาษาพูดในชีวิตประจำวันของเราจะต่างกัน แต่พอได้ยินเสียงสวดภาษาบาลีปุ๊บ มันเหมือนมีคลื่นความถี่เดียวกันที่จูนติดทันที
เหมือนเป็นรากเหง้าเดียวกัน
ใช่เลยครับ มันคือการบอกว่าเรามาจากรากเหง้าเดียวกันนะ ซึ่งทรงพลังมากในสถานการณ์แบบนี้
การรวมตัวของคนสามชาติในวัดที่เวียดนามนี่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วเนื้อหาที่พระท่านเทศน์ในวันนั้น มันสอดคล้องกับบรรยากาศของความเป็นนานาชาติแบบนี้ด้วยไหมคะ
หัวข้อธรรมเทศนาก็ฉลาดมากครับ ท่านเทศเรื่องอานิสงส์ของผู้รักษาประเพณีทางพุทธศาสนา
อืม
ซึ่งสรุปแก่นธรรมที่เข้าใจง่าย และเป็นสากลมากว่าไม่ทำชั่วบำเพ็ญแต่ความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์
อ๋อ เหมือนเป็นคติธรรมเบสิกเลย
ใช่ครับ อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตของคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือเรียบง่าย แต่ทรงพลังและใช้ได้จริงเสมอ ท่านไม่ได้เลือกหัวข้อปรัชญาที่ซับซ้อน แต่เลือกคำแนะนำที่จับต้องได้ เหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวที่อยู่ไกลบ้าน เป็นเหมือนเข็มทิศทางศีลธรรมง่ายๆให้ยึดถือปฏิบัติ
เหมือนเป็นคู่มือการใช้ชีวิตในต่างแดนฉบับย่อเลยนะคะ แล้วเอกสารยังบอกด้วยว่า พระอาจารย์คิสดายังชื่นชมวัดตามบาวว่าเปรียบเสมือนบ้านของชาวพุทธนานาชาติ ทั้งลาว ไทย อินเดียศรีลังกา
ครับ
แล้วก็ยังพูดถึงความสำเร็จในการจัดพิธีถวายผ้ากฐินนานาชาติด้วย พิธีนี้มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายให้เราเห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ พิธีถวายผ้ากฐินก็คือประเพณีใหญ่ประจำปีของชาวพุทธครับ ที่พุทธศาสนิกชนจะร่วมกันนำผ้าจีวร ไปถวายแด่พระสงฆ์หลังจากที่ท่านจำพรรษาครบสามเดือนในช่วงฤดูฝน
ค่ะ
การที่วัดแห่งนี้สามารถจัดพิธีนี้ในระดับนานาชาติได้ มันเป็นการตอกย้ำสถานะของวัดเลยว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่วัดท้องถิ่นอีกต่อไป
กลายเป็นศูนย์กลางไปแล้ว
ถูกต้องครับ กลายเป็นฮับทางวัฒนธรรมและศาสนาไปแล้ว มันบอกเราว่าสิ่งที่นักศึกษาลาวกลุ่มนี้ได้สัมผัส ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ของวัดแห่งนี้ ที่เปิดกว้างและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาโดยตลอด
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ ว่าวัดแห่งนี้มีบทบาทมากกว่าแค่การเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ก็ยังสงสัยว่าในมุมของนักศึกษาเองล่ะคะ การมาวัดครั้งนี้มันเติมเต็มอะไรให้กับพวกเขาบ้าง สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านแบบนี้ การไปวัดคงไม่ใช่แค่เรื่องบุญบาป แต่มันน่าจะเป็นเหมือนการได้กลับไปเจอบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากครับ และข้อมูลก็สนับสนุนแนวคิดนั้นเต็มที่เลยครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ล้วนๆเลยครับ
ค่ะ
เอกสารได้อ้างคำพูดของนักศึกษาคนหนึ่ง ชื่อขันทวัน ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากนะ เพราะมันทำให้เรื่องทั้งหมดมีชีวิตชีวะขึ้นมาทันที
เธอเล่าว่ายังไงบ้างคะ
เธอเล่าว่าหนูดีใจมากที่คืนนี้อากาศดีสดชื่น หนูและเพื่อนๆนักศึกษาลาว จึงนัดกันมาที่วัดตามบ่าวเพื่อไหว้พระ วัดตามบ่าวตอนกลางคืนสวยงามมาก แสงไฟจากยอดพระธาตุเจดีย์ส่องสว่าง และมีโคมไฟหอยอันประดับอยู่เต็มลานวัด
นึกภาพตามเลยค่ะ
พวกเราได้ถวายเทียน น้ำ ดอกไม้ และผลไม้เพื่อสวดมนต์ให้ครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข
โห
เห็นไหมครับคำพูดของเธอไม่ได้พูดถึงหลักธรรมที่ลึกซึ้งเลยนะ
จริงด้วยค่ะ
แต่พูดถึงความงาม แสงไฟ ความรู้สึกสงบ และที่สำคัญที่สุดคือ การเชื่อมโยงกลับไปหาครอบครัวที่อยู่ไกลออกไป
การกระทำเล็กๆ อย่างการถวายดอกไม้ มันกลายเป็นการส่งความห่วงใยข้ามประเทศ
ใช่เลยครับ
พอได้ฟังจากปากนักศึกษาเองแบบนี้ มันได้ความรู้สึกที่แตกต่างไปเลย มันจับใจมาก มันคือการหาที่พักพิงทางใจจริง
แล้วมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของพวกเขาบ้างไหมคะ อย่างเรื่องการเรียนอะไรแบบเนี้ย
ๆ มีแน่นอนค่ะ เอกสารเชื่อมโยงเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจมาก เขาบอกว่าการปฏิบัติธรรม การทำสมาธิแบบนี้ มันช่วยให้นักศึกษามีสมาธิและความอดทนมากขึ้น
อ๋อ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเรียนในต่างประเทศ ที่ต้องเจอกับความกดดันและความท้าทายรอบด้าน
จริงค่ะ
ดังนั้นมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของศรัทธาลอยๆ แต่การฝึกฝนตนเองที่ให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในเป้าหมายหลักที่มาที่นี่ นั่นก็คือการศึกษา
จากเรื่องเล็กๆ ของนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ตอนนี้มันขยายภาพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ จากแค่การไปไหว้พระ กลายเป็นการรักษาตัวตน การสร้างสะพานวัฒนธรรม และการที่วัดแห่งหนึ่ง กลายเป็นศูนย์กลางมิตรภาพนานาชาติ แล้วในตอนท้ายของเหตุการณ์มีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ไหมคะ
มีครับ และเป็นฉากจบที่สวยงามมาก นั่นคือพิธีกรรมที่เจ้าอาวาสทิกฟ้าเผียวทำการผูกด้ายสายสิญจรที่ข้อมือให้กับนักศึกษาทุกคน
อ๋อ ที่เราเห็นเป็นด้ายสีขาวที่ผูกข้อมือกันใช่ไหมคะ มันมีความหมายว่ายังไง
ใช่ครับ ด้ายสายสิญจรคือด้ายมงคลที่ผ่านการสวดมนต์และปลุกเสกแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของการให้พร ความคุ้มครอง และการเชื่อมโยงถึงกัน
อืม
การกระทำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ มันคือการเปลี่ยนจากการแลกเปลี่ยนในระดับที่เป็นทางการ มาสู่การปฏิสัมพันธ์ที่เป็นส่วนตัวและอบอุ่น
เป็นการสัมผัสที่จับต้องได้
ใช่ครับ มันเหมือนกับเจ้าอาวาสกำลังบอกพวกเขาว่าที่นี่คือบ้านของพวกเธอนะ มีเราคอยคุ้มครองดูแลอยู่ เป็นการสรุปทุกอย่างในวันนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
สุดยอดเลยค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่เราสงสัยว่า เรื่องเล็กๆ แบบนี้จะบอกอะไรเราได้บ้าง ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่า มันคือภาพสะท้อนของการทูตวัฒนธรรมในระดับรากหญ้า
ครับ
ที่ไม่ได้เกิดจากสนธิสัญญา แต่เกิดจากศรัทธาและความผูกพันของคนจริง
ถูกต้องเลยครับ นี่คือ Soft Power ในรูปแบบที่บริสุทธิ์และส่งพลังที่สุด มันแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ทางจิตวิญญาณ สามารถกลายเป็นพื้นที่ทางการทูตได้อย่างไร้รอยต่อ
ๆ อืม
การกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามและลาวที่เอกสารกล่าวถึง ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมของรัฐบาล แต่เกิดขึ้นใต้แสงโคมไฟในลานวัด ผ่านบทสวดมนต์และด้ายสายสายสิญจน์เพียงเส้นเดียว
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วมันก็ทำให้อดคิดต่อไปไม่ได้จริง ๆ นะคะ เอกสารสรุปว่าการปฏิบัติแบบนี้ช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามและลาวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งมันก็โยนคำถามใหญ่มาให้เราขบคิดกันต่อว่า ในโลกที่ทุกอย่างดูเป็นทางการไปหมดแบบนี้ ปฏิสัมพันธ์เล็กๆ ในระดับชาวบ้านที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธาและความเชื่อร่วมกันแบบนี้ มันมีพลังในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยั่งยืนได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับสนธิสัญญาทางการเมือง หรือข้อตกลงทางการค้า และที่สำคัญกว่านั้น มีสถานทูตทางวัฒนธรรมที่ไม่เป็นทางการแบบนี้ อีกกี่แห่งที่กำลังทำหน้าที่สร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์อย่างเงียบๆ อยู่ในชุมชนรอบตัวเรา โดยที่เราอาจไม่เคยสังเกตเห็นเลย